เฮ้ยเฮ้ยเอาละ เฮ้ยอย่าไปคอมเมนต์นะใจเย็นใจเย็นใจเย็นฟังก่อนฟังก่อน อ่ะคลิปนี้เนี่ยครับ หลังจากที่เกม Arise Crossover เนี่ยได้ทำการอัปเดตมาใหม่เนาะ มันจะมี อีเวนต์หนึ่งที่เข้ามาในเกมตอนนี้นะครับ มันชื่อว่า เอาแล้ว Infinite Castle ใช่ไหมแต่จริงมันก็ไม่ Infinite หรอกครับ มันเป็นหอคอย100ชั้นนะ ผมขอเรียกว่าหอคอย100ชั้นแล้วกัน โดยของรางวัลข้างในเนี่ยให้ดีมากๆนะครับ ของข้างในเนี่ยดีมาก เดี๋ยวผมให้ดูนะ อ่ะ ฮึบ ขอโยกไป Discord นะครับ นี่เลย นี่นะครับ ทุกคนจะเห็นว่าของรางวัลเนี่ยเขามีตัวแรง G ด้วย แล้วก็พวก dust ต่างๆนะครับ เยอะมาก dust เนี่ยเยอะนะ แล้วก็ขอบ่นเรื่องนี้นิดนึงนะครับ ขอบ่นเรื่องนี้นิดนึงก็คือ dungeon อะ ทุกคนสังเกตไหมว่า dungeon เนี่ยมันแปลกๆนะทำไมมันออกแต่ face hill วะ ออกแต่ face hill นะ นี่ก็ face hill face hill face hill เออโอเคแต่อย่างนี้ก็มีโมลีทาวมาบ้างนะครับโมลีทาวนะ face hill เยอะ อันนี้อะไร Leveling City face hill คือ สังเกตดีๆ คือมันออกมาเยอะมากๆเลยอ่ะ มันออกมาเยอะมาก โอ้แบบไอเราก็ทำใจนะ ได้แต่รอได้แต่หวัง เฮ้ย โอเคทุกคน สิ่งนี้มาแล้วอ่ะ ฮึบ นี่ครับ ตัวหอคอย100ชั้นนะ หอคอย100ชั้นเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เลยครับ ตรงเกาะ Solo Leveling เนี่ยครับ อยู่ตรงใกล้ๆจุดเกิดเลยนะ ถ้าเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นนะว่าแบบมันให้รางวัลอะไรบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็เวลา ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ เวลามันจะหมดเมื่อไหร่ แต่น่าจะหมดภายใน1ชั่วโมง เอ้ย หมดภายในแบบ15นาทีนะ ก็แนะนำให้ทุกคนหาดาบมานะครับ เป็นดาบอย่างนี้ก็ได้ เป็นดาบแบบมี loot อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าจะให้ดีนะทุกคนก็ต้องเป็นแบบนี่ครับ loot aspect นะ แล้วก็ loot ธรรมดา แล้วก็ sharpness ครับ อย่างอื่นช่างมันนะ damage เอา damage กับอัตราการของ drop แล้วก็อัตราได้ของเยอะขึ้นนะ อย่างนั้นดีกว่าครับ อ่ะ ว่าแล้วเราก็ไปลุยกันเลย เดิน ตัวข้างในนี้นะครับ ทุกคนสามารถจับมาเป็นเงาของเราได้หมดเลยนะ ตัวข้างในเนี้ยคือสามารถจับเป็นเงาได้หมดเลยนะครับ ความเก่งก็เก่งอยู่แต่ว่ามันจะเก่งกว่านี้ถ้าไปแบบ ช่วงท้ายๆนะ หลังๆอะไรเงี้ย ยิ่งไปเร็วยิ่งดีนะครับ ผมต้องว่าพยายามไปให้เร็วที่สุดนะ เราต้องไปให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ของ drop เนี่ยมันจะให้เยอะมากเลยทุกคน มันจะให้เป็นแบบพวก dust อะไรเงี้ย ผมได้ dust มาจากด่านนี้เยอะนะ ผมก็รีบเคลียร์ครับ รีบเคลียร์ เนี่ยผมได้ dust ทองอีกแล้วนะทำไปเล่นไปอ่ะ dust ทองอีกแล้ว เนื่องจากผมอาจจะมี loot เยอะก็ได้ครับ มันเลยแบบได้ dust เยอะนะ ก็พวกนี้มันจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับด่านแรกๆนะ มันจะไปยากด่าน 20 ขึ้นไปนู่นนะครับ 25 นะครับ ประมาณ 25 ขึ้นไปก็เริ่มยากแล้วนะครับ คือตัวผมเองก็ค่อนข้างลำบากเลยครับ แต่ว่า เดี๋ยวจะบอกให้ทุกคนรู้ไว้นะครับว่าตั้งแต่ด่าน 25ประมาณด่าน 30 เนี่ย มันจะมีโอกาสจับบอสติดเป็นระดับ G นะครับ จับบอสติดระดับ G นะทุกคน มันจะอยู่ประมาณด่าน 30 นะครับ 30 ขึ้นไปนะ 30 ขึ้นไปเนี่ย โอกาสออก 1% แล้วแต่นะครับ ว่าแบบ ถ้ายิ่งสูงเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันยิ่งได้เยอะหรือเปล่า ถ้าใครรู้ก็บอกผมหน่อยแล้วกัน แต่ว่าผมไม่แน่ใจเท่าไหร่เลยครับ <laughs> แต่ผมก็จะพยายามลงตัวหอคอย100ชั้น เพราะผมต้องการตัวแรง G นะ เพราะว่ามันปรับ damage มาใหม่นะครับทุกคนแรง G เนี่ย แล้วก็ในที่สุดผมก็อัพตัวละครเป็นแรง G เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่มันปรับ damage ตัวเงาของเรา ผมก็ขึ้นแรง G ได้เลย ค่อนข้างที่จะ หวั่นจียับแล้วนะ จึ๊บจึ๊บไอ้ตรงนี้ก็ชิวๆไปครับ ชิวๆไปนะ ตัว Shadow เนี่ยปกติเนี่ยตัวเบลูมันจะอยู่ที่ 5G นะครับ เอ้ย 5T นะ แต่ตอนเนี้ยมันขึ้นมา 130T ได้แล้วมั้ง ขึ้นมา 129 นะครับ เป็น 129T นะทุกคน อันนี้คือแรง G นะครับ ผมอยู่แรง G นะ ก็ตามนั้นครับ ถือว่าไม่แย่นะ ไม่แย่ ถือว่าเกมยังรับฟังเสียงของคนเล่นอยู่นะ เสียงของผู้เล่นนะครับ ก็ ดีใจมากๆครับที่เกมยังมีโอกาสได้ไปต่อ ไม่งั้นก็ล่มจมแน่ๆครับ <laughs> ไม่งั้นโดนสาปแช่งจากผู้เล่นแน่นอนครับ แล้วก็เรื่องกิลนะทุกคน เรื่องกิลเนี่ยผมยังไม่แน่ใจในการสร้างนะครับ เพราะว่าผมต้องเก็บผมเนี่ยพยายามเก็บตั๋วอยู่นะครับ เพื่อว่าสร้างกิลนี่แหละ แต่ว่าวิธีคัดคนผมยังคิดไม่ได้นะครับ ว่าจะคัดยังไงดีนะ เพราะว่ากลัวแบบกลัวเกิดการลำเอียงกันเกิดขึ้นนะครับ แต่ก็ใจนึงเป็นหัวกิลเขาก็อยากได้คนเก่งๆกันถูกไหมใช่ไหม หัวกิลเขาอยากได้คนเก่งๆกันนะ โดยเป้าหมายของผมเนี่ยคือตัว top ประเทศเลยนะครับ ตัว top ประเทศไทยเลยนะว่าแบบ ขอคนที่แบบที่โหดจริงๆอ่ะโหดจริงๆมารวมกันอ่ะในประเทศไทยเอาไปแข่งกับต่างชาตินะครับ คือในหัวผมคิดอย่างนั้นนะ แต่ตอนนี้ผมคงไม่ทันแล้วแหละ ถ้าทำตอนเนี้ยผมคงไม่ทันนะครับเพราะผมติดธุระผมมีจับทหารนะ มีจับทหาร <laughs> ก็สู้ต่อไปนะครับ อ่ะแล้วกลับมาเรื่องของหอคอยร้อยชั้นนะ พวกนี้ก็คือสามารถ สกัดเงาได้หมดเลยนะทุกคน ของผมเนี่ยชอบมากคือว่ามัน drop dust เยอะมากๆนะครับ <laughs> สำหรับผมคือ drop dust เยอะมากนะ ผมแบบมันเฟี้ยวมากครับ ผมชอบมาก ดู dust ผมนะ dust ผมแบบมีเรื่อยๆเลยครับเนี่ย800กว่าแล้วเนี่ย เร็วไหมโคตรเร็วเลยนะ ผมก็รอตีตีไปเรื่อยๆครับ รอเก็บบอสด่าน 30 นะ เสร็จแล้วก็ออกนะครับผม เป็นเทคนิคของใครของมันนะครับ แต่เพราะว่าผมคิดได้เท่านี้ เพราะว่าผมลงไหวแค่นั้นนะ ลงไหวแค่นั้นจริงๆ กว่าจะตายนะครับ ผมแบบ กว่าจะตายจริงๆ ผมเหลือ 30 วิสุดท้ายอ่ะ กว่าจะตายอ่ะ ขนาดแบบตัวผม DPS 10 คิวเลียนอ่ะ ทุกคน 10 คิวอ่ะ ยังไม่ไหวอ่ะ เอาเรื่องเกินอ่ะ พวกเนี้ย แบบโหดมากๆครับ ชึบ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  อึ๊บไปอย่างด้วยความรวดเร็วนะครับ เป้าหมายเรามีจุดจุดเดียว อย่ามาขวางทางต้องตีด้วยความเร็วแสงครับ ของแบบนี้ต้องตีด้วยความเร็ว ผมไม่มีเทคนิคในการเรียงการฟาร์มเลยนะทุกคนผมแค่เข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปตีอย่างเดียวนะ ตีตีตีให้ตายตีให้ตายแล้วก็ไปต่อครับตอนนี้13ด่านแล้วนะ13ด่านแล้วต้องไปให้ไวครับซึ่งมันจะกินเวลาตรงบอสนี่แหละทุกคนบอสตัวสุดท้ายอ่ะคือแบบ ผมเหลือเวลา9นาทีผมตีบอสตัวสุดท้ายจนหมดอ่ะหมดเวลา9นาที คือนานมาก แล้วก็ด่านพวก27 28จะตียากชิบหายเลย <laughs> ตีโคตรยากเลยนะครับสำหรับผมอ่ะผมต้องรีบทำเวลาถ้าผมไม่รีบทำเวลามันจะเหลือเวลาน้อยในการชุบมอนนะทุกคน <laughs> ผมจะชุบมอนไม่ได้ ฮึบฮึบ แล้วก็อย่าลืมนะทุกคนใครที่กดไอ้ destroy auto ไว้อะ destroy auto คือแบบย่อยแบบ auto ไว้อะระวังกันด้วยนะ แบบเดี๋ยวเผลอขายตัวบอสทิ้งนะทุกคน <laughs> อดได้ G นะโอกาสออก 1% นะครับแรง G ด่าน30นะ ปกติมัน30ขึ้นไปอยู่แล้วผมยังไม่เคยเห็นใครถึง100เลยนะ คือยากมากครับ100ตอนนี้คงยังเป็นไปไม่ได้สำหรับทุกคนเลยครับในเซิร์ฟนะ ยังไม่มีใครทำได้นะครับต่อให้ top 1ของเซิร์ฟก็ยังทำไม่ได้นะตอนนี้อาจจะไปได้ประมาณ 50-60 นะครับ ผมก็ยังไม่เห็นขึ้นไปถึง100นะ นี่ Chainsaw Man เดี๋ยวลองชุบดูลองชุบดูดีไหมอ่ะกดชุบ auto อ้าวตายไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละทุกคน <laughs> ตายเร็วมาก ฮึบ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 โอเค ด้วยความเร็วนะ เดี๋ยวผมขอตัดฉากไปจนแบบด่าน30เลยแล้วกันเพราะช่วงนี้มันค่อนข้างแบบน่าเบื่อนะต้องใช้ความเร็วต้องใช้เวลานะครับอ่ะ เอาละครับทุกคน <laughs> ตีมา ตอนแรกอ่ะมีประมาณ9นาที10นาทีนะครับตอนนี้เหลือ3นาทีแล้วตอนนี้ตีบอสเป็นพุชชี่นะครับใน ดัน100ชั้นนะครับตอนนี้อยู่ที่ชั้น30นะจะเป็นพุชชี่นะครับเลือดประมาณ6 QI นะครับก็เยอะมากมายมหาศาลแล้วดู damage ผมตอนนี้18 QI DPS ผม10 QI นะครับประมาณ โดยประมาณนะถ้ากด auto click ด้วยมันก็จะประมาณนี้ครับโอ้ ยอดไปเลย ซึ่งตีนานมากๆครับ จะชุบติดหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พุชชี่นี่ตัว damage เลยนะเนี่ยอยากได้มากๆครับ นี่ได้สัก QI นี่จะได้สัก QA นะเดี๋ยวผมลองส่องแป๊บ พุชชี่ แรง G เนาะ ภาษาไทยอะ ป้าบ damage 240 D ครับก็เยอะอยู่นะแล้วก็เห็นมันมีอะไรอะไออัปเกรดเงาอะไรสักอย่าง ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรอ่ะอุ้ย อยากรู้ว่ามันคืออะไร ผมได้เปิดอันนั้นไว้หรือเปล่าวะอย่าลืมปิด Auto Destroy นะครับ แล้วก็รอวนไปครับเหลือ2นาที กับ 1.3 คิวเลียนไหวไหมไม่รู้รอดู เร็วทุกคนใกล้แล้วครับ47วิ45วิกับอีก300 QA จะพอไหมเนี่ย จะไหวไหมเนี่ย เอาละไง เอาผมต้องรีบกด auto click ช่วยนะ ต้องกด auto click ช่วยแล้ว กด auto click ช่วย auto click เอามันเอามันพุชชี่ แก พุชชี่พุชชี่ พุชชี่ได้พุชชี่พุชชี่เฟรช เฮ้ย70 70แล้วทุกคนอีกนิดเดียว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  นิดเดียว อุ้ย8 7 7วิชุบชุบชุบ เฮ้ยชุบไม่ติด อ้าว my god ชุบไม่ติด เครียดเลย ทำไมกันนะ ทำไมเราถึงไม่ได้กันนะแต่น้อยก็ได้ผงมาเยอะนะครับ โอ้400กว่าแล้วเนี่ย ลองไปสุ่มดีไหมเนี่ย สุ่มมันผมว่ามันคงไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วก็ร้อยนี่แรง S นะ ไม่ก็ร้อยนี่แรง SS นะครับคอยสุ่ม โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายจ้า